กราบทักทายสบายดีที่กำลังติดตามมันสอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ของ AKHA ZAYO Channel เนาะ มื้อนี้ก็มารับผู้ใหญ่กับพี่สาวเนาะ มาซอนดองแคม นี่ เพื่อมาขายอยู่บ้าน นี่ ไปซอนดองแคมอยู่เทิงพู้นนี่ โอ้ ไกล ไกล แล้วกะเฮากะสิไปถ่าอยู่แคมถ้ำเนาะ ไปกันเลยทุกคน ไป โอเค ตอนนี้ก็ไปฮอดแล้วเนาะ แต่ว่าพี่สาวกับครูใหญ่ยังไม่กลับมาเทื่อ นี่ เฮาจะรอถ่าอยู่นี่ก่อน นี่บรรยากาศ บรรยากาศโคตรดีเลย โอ้ นี่ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ พี่สาวกับครูใหญ่นี่ โอ้ ดอกแคมหลาย นี่ หลายหลาย นี่ โคตรนัดหลายเลย ดอกแคมตัวนี้นี่ โอ้ย โอเค ตอนนี้ก็มาฮอดอยู่บ่อนลมจันทร์แล้วเนาะ นี่ เฮาจะเอากลับบ้านเนาะ แม่น เฮาเอากลับไปฮอดเฮือนแล้วกะให้ดองแคมนี่ตากแดดเลย แล้วกะแห้งแล้วกะเฮาจะมาติด แล้วกะไปขาย นี่